นี่คือเรื่องจริงของบ้านหลังหนึ่งที่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีไม่เคยหยุดสร้างเลย เจ้าของบ้านต่อเติมห้องใหม่เรื่อยๆ ไม่มีวันจบวันสิ้น จนคนมองว่าเป็นบ้าจิตไม่ปกติ ถึงขั้นมีคุณหมอคนหนึงจะเข้ามาประเมินอาการรักษานางให้ที่บ้าน เพื่อพิสูจน์ว่าเออยังสติดีหรือเปล่า คือผู้หญิงคนนี้เป็นเมียของเจ้าของบริษัทขายปืนยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง หลังจากที่เขาตุยไปมรดกทุกสิ่งทุกอย่างก็ตกมาเป็นของผู้หญิงคนนี้ แล้วเรื่องพีคคือผู้หญิงคนนี้นอกจากเป็นเมียเจ้าของบริษัทแล้วยังเป็นเหมือนร่างทรงสื่อวิญญาณได้อีก ซึ่งนางก็ได้เล่าให้คุณหมอฟังค่ะทุกคนว่าเหตุผลที่ตัวเองสร้างบ้านต่อเติมห้องไม่หยุดไม่หย่อนก็เพราะคำสาปที่ติดแล้วก็เกี่ยวข้องมากับธุรกิจการขายปืนของผัวนางนี่แหละ คือทุกๆวันจะมีผีมีวิญญาณที่แบบโดนปลิดชีพด้วยอาวุธของครอบครัวเนี่ยตามมาหลอกหลอนพวกเขา นางเลยสร้างห้องต่างๆ ขึ้นมาเยอะๆ เพื่อให้ผีพวกนั้นเนี่ยได้มาพักมาอาศัยเป็นการไถ่โทษ ผีดีๆ ไม่มีอะไรเยอะก็อยู่ในห้อง ผีตัวไหนอาละวาดอาฆาตครอบครัวนาง นางก็จะจับขังไว้ในห้องพร้อมกับตอกตะปู สิบสาม ดอก ห้ามเปิดห้องพวกนั้นเด็ดขาดค่ะไม่งั้นวิญญาณร้ายจะออกมา และแน่นอน หมอก็ไม่เชื่อ คิดว่าอีป้าคงไม่ปกติ แต่พออยู่ไปอยู่มาหมอโดนผีหลอกช่ำแล้วมันก็ดูจะเครียดแค้นตระกูลนี้มาก ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ Winchester เป็นหนังแบบปี สองพันสิบแปดคฤหาสน์ขังผีหาดูยากนิดนึง แต่แบบเป็นหนังเก่าที่แบบควรไปเก็บไหนใครเคยดูเรื่องนี้กันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ